ลองนึกภาพนี้ดูนะครับว่าเราได้ขึ้นไปเจอนักปีนเขาคนหนึ่งที่เขาอยู่ในสภาพกำลังใกล้ตายอ่ะแบบหืดหอบเลยที่ถ้าเราปล่อยไว้เนี่ยเขาจะต้องตายแน่ๆเลย แต่ทว่าพอเราผู้ที่มีจิตใจดีจะไปช่วยเขานะครับ คนข้างๆเราเนี่ยกลับห้ามเอาไว้บอกว่า ถ้าเองไม่อยากตายเนี่ยเองก็อย่าเสี่ยงชีวิตไปช่วยเขาเลย แล้วเมื่อเราได้เดินขึ้นไปข้างหน้าอีกเนี่ยเราก็พบกับซากคนตายอีกมากมายนะครับ ที่ตาเพื่อนรักนักเดินทางของเราก็พูดเช่นเคยครับว่า จงเดินผ่านไปอย่าสนใจซากศพพวกนี้ เพราะไอ้ซากพวกนี้เนี่ยมันได้อยู่นานมาเป็นทศวรรษแล้ว เชื่อกันหรือไม่ครับว่าบนยอดเขาเอเวอเรสต์หรือว่ายอดเขาที่สูงที่สุดในโลกเนี่ยมันก็ได้มีอีกชื่อเล่นหนึ่งด้วยว่าสุสานกลางแจ้งที่สูงที่สุดในโลกเช่นกันนะครับ เนื่องจากว่าถ้าหากเราได้ไปเยือนยังยอดเขาแห่งนี้นะ ภาพที่เราจะได้เห็นแน่นอนเลยก็คือ ภาพศพของนักเดินทางต่างๆ ที่ก็ได้นอนกองอยู่ในหิมะกว่าหลายร้อยศพนะครับ ที่ได้มีอยู่ประดับข้างทางราวกับว่ามันเป็นแลนด์มาร์คสำคัญกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่มีใครกล้าที่จะเอามันลงไปทำพิธีทางศาสนาด้วย ว่าแต่ว่าทำไมกันล่ะผู้คนมากมายถึงได้ขึ้นมาตายบนนั้น เขาตายเพราะอะไร แล้วทำไมคนที่ผ่านร่างต่างๆ เหล่านั้น ถึงได้ใจร้ายไม่ใยดีใยใสอะไรกันเลย ไม่ได้ช่วยร่างพวกนั้นลงมาข้างล่างล่ะ เราก็มาไขปริศนาทั้งหมดนี้กันเลยดีกว่ากับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ครับ รายการสำหรับคนที่ชอบเรื่องราวมุมมืดๆหรือว่าจังไรในประวัติศาสตร์ที่ไม่ค่อยบอกต่อกันในห้องเรียนนะครับดังนั้นเองถ้าหากเพื่อนๆคนไหนชอบเรื่องราวอะไรแบบนี้แล้วก็สามารถกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องของเราได้นะครับ เพราะว่าเราจะมีเรื่องต่างๆแบบนี้มาเสิร์ฟกันให้ไม่เว้นวันเลยเวลาสองทุ่มนะครับผมเอาเป็นว่าเมื่อพร้อมกันแล้วเนี่ยแอดก็ขอชวนเพื่อนๆมาใส่เสื้อกันหนาวอันหนาเตอะแล้วก็ปีนเขาไปกับแอดเลยดีกว่าครับ โดยภูเขาเอเวอเรสต์หรือว่าภูเขาที่สูงที่สุดบนโลกของเราเนี่ยนะครับก็เป็นภูเขาที่ได้ตั้งอยู่ระหว่างสองดินแดนฮะนั่นก็คือหนึ่งดินแดนของเนปาลหนึ่งในประเทศที่เรียกว่าจนจนแทบจะติดอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับกับสองดินแดนตรงส่วนที่เป็นทิเบตของจีนนะครับที่ก็ขึ้นชื่ออีกเช่นเคยว่ายากแค้นกันดารแล้วก็ยากต่อการเข้าถึงมากที่สุดในโลกเลยมั้ง แต่ถ้าว่าถึงกระนั้นก็ตามนะครับในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ได้มีผู้คนหลากหลายท้องที่บนโลกฮะพยายามจะเข้าไปถึงไอ้ดินแดนกันดารเหล่านี้เนี่ยแหละ เพราะว่าสิ่งที่มันได้ล่อตาล่อใจผู้คนนะครับก็คือยอดเขาที่สูงที่สุดในโลกคือ Everest นี่แหละครับซึ่งว่ากันว่าพอใครได้ขึ้นไปข้างบนสุดนะภาพวิวเนี่ยมันจะสวยมากนะครับถ้าได้ถ่ายอัพลงโซเชียลเนี่ยคือได้เอาไปอวดประชาชีชาวช่องกันยันลูกแทบบวชกันเลยทีเดียวนั่นแหละครับมันก็เลยเป็นเหตุผลให้คนต่างๆนะครับแห่กันมาที่นี่กันอย่างมากมายเลยครับแต่ถ้าว่าสิ่งหนึ่งที่โลกโซเชียลไม่ค่อยได้บอกหรือว่าน้อยคนได้กล่าวถึงนะครับก็คือ นอกจากที่บนยอดเขาแห่งนี้เนี่ยมันจะเต็มไปด้วยหิมะอันขาวโพลนแล้วนะครับมันก็ยังได้ถูกปกคลุมไปด้วยซากของคนต่างๆที่นอนเกลื่อนระนาวกันอีกมากมายครับคือนับกว่าหลายร้อยคนเลยทีเดียวซึ่งไอ้ซากบางซากที่ว่านี้นะมันก็ไม่ได้ถูกฝังลงพื้นดินเหมือนกับเวลาเราไปสู่ศาลอะไรด้วยนะแต่เปิดโชว์กันโทงๆเลยครับแล้วก็ว่ากันว่าไอ้ซากศพเหล่านี้เนี่ยนับวันนะครับมันก็จะยิ่งมีมากขึ้นด้วยเพราะเชื่อกันหรือเปล่าครับว่าเพียงไม่ถึงร้อยปีหลังจากที่มีบุคคลคนแรกได้ขึ้นไปพิชิตบนยอดเขานี้นะมันก็มีผู้คนเนี่ยได้แห่แหนกันไปเยือนยังภูเขาแห่งนี้ทั้งที่ถึงยอดบ้างแล้วก็ไม่ถึงยอดบ้างรวมๆแล้วประมาณหมื่นกว่าคนต่อปีเลยนะครับหรือที่อย่างพีคๆเลยนี่ก็คือในปี สองพันสิบเก้า หรือว่าปีก่อนเกิดโควิดเนี่ยที่ว่ากันว่ามีนักปีนเขาได้ขึ้นไปบนนั้นมากถึง สามหมื่นห้าพัน รายเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าว่าไอ้จำนวนที่ได้กลับมาเนี่ยมันก็กลับไม่เคยครบตามนั้นเลยสักครั้งหนึ่งเพราะรู้กันหรือเปล่าครับว่าทุกครั้งที่มีการขึ้นไปบนยอดเขาหิมะที่สูงเกือบเก้ากิโลเมตรเนี่ยมันก็ไม่ได้ไปแบบง่ายๆเหมือนเดินขึ้นดอยสุเทพเท่านั้นนะแต่ถ้าว่ามันจะมีหลายๆอย่างที่อาจจะทำให้เราตายได้เลยทีเดียวอย่างเช่นเรื่องง่ายๆก็คือไอ้การลื่นน้ำแข็งที่แบบเดินๆแล้วก็ตกพรวดลงมาเนี่ยแหละซึ่งว่ากันว่ามันคือสาเหตุในการตายอันดับสองของการขึ้นไปบนยอดเขาเอเวอเรสต์เลยนะครับ ส่วนการตายอันดับหนึ่งก็คือการที่มีน้ำแข็งนะครับถล่มโครมลงมาทับคนตายครับซึ่งไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ยเราก็พอเข้าใจได้ใช่ไหมเพราะว่ามันก็ได้ขึ้นไปอยู่บนภูเขาน้ำแข็งอะไรแบบนี้แต่ถ้าว่าความตายที่เพื่อนๆอาจจะนึกไม่ถึงเลยก็คือความตายจากสิ่งที่เรามองไม่เห็นครับคือว่ากันว่าบางคนนะครับพอเดินยังไม่ถึงยอดเขาเลยอยู่ๆนะครับก็ภาพตัดวุบแล้วไปตื่นอีกทีหนุนเข้าเฝ้าหน้าพระอินทร์เลยครับหรือว่าเดินเดินอยู่แล้วหัวใจวายเฮือกหยุดเต้นเลือดในตาบวมพองแตกโป้งตาบอดไปตลอดชีวิตหรือว่าอยู่ๆนะครับก็รู้สึกว่าปอดนี้เนี่ยมันบวมน้ำขึ้นมาคือบางคนนะครับบวมจนกระทั่งบางทีซี่โครงแตกเพลออกมาเลยทีเดียวที่อาการเหล่านี้นะครับมันก็ไม่ใช่มีว่าเทพเจ้าภูเขาอะไรมาโกรธหรอกแต่ถ้าว่ามันเกิดขึ้นจากร่างกายของคนเราครับที่หนึ่งก็คือไม่คุ้นชินกับสภาพอากาศที่หนาวจัดขนาดนี้นะครับและสองความกดอากาศบนนั้นเนี่ยมันก็ต่ำมากเลยครับคือต่ำจนกระทั่งร่างกายของคนเราได้ชีช้ำไปดังที่แอดบอกเนี่ยแหละเพราะรู้กันหรือเปล่าครับว่าถ้าหากเรายิ่งยืนขึ้นไปสูงเหนือพื้นโลกเท่าไหร่นะไอ้จำนวนออกซิเจนที่เรามีในร่างกายนะครับมันก็จะสามารถสูบมาใช้ได้น้อยลงจนบางทีเนี่ยเวลาเราหายใจนะครับก็จะรู้สึกเหมือนกับหายใจไม่เต็มปอดนะคือเพื่อนๆคงจะเคยได้ยินใช่ไหมว่าใครเป็นโรคโควิดตอนท้ายๆที่แบบน้ำมันท่วมเต็มปอดอะไรแล้วเนี่ย เขาก็จะรู้สึกเหมือนกับหายใจไม่ออกและกำลังจมน้ำอยู่นะครับก็ว่ากันว่าคนที่ขึ้นไปบนภูเขาสูงๆแบบนั้นน่ะก็จะมีความรู้สึกเดียวกันเลยครับดังนั้นเองไอการขึ้นไปพิชิตยอดเขาสูงๆแบบนี้นะครับหลายๆครั้งเขาก็เลยมีการแนะนำให้เตรียมถังออกซิเจนไปด้วยครับ แต่ถึงแม้กระนั้นก็ตามด้วยระดับความสูงที่ว่าดังกล่าวเนี่ยก็ว่ากันว่าพอร่างกายเราได้สูดออกซิเจนเข้าไปแล้วนะครับบางทีเนี่ยร่างกายก็ไม่สามารถเอาออกซิเจนเนี่ยไปใช้ได้เต็มที่อยู่ดีซึ่งผลก็คือมันจะทำให้แม้กระทั่งเราเดินธรรมดานะครับเราก็อาจจะเหนื่อยเป็นสองเท่าเลยก็ได้หรือบางคนที่อาการหนักๆหน่อยนะครับก็จะมีแบบสมองเพี้ยนเห็นภาพหลอนหรือเป็นบ้าไปเลยก็ยังได้นะครับที่พอเล่าเล่ามาทั้งหมดแล้วเนี่ยแอดก็ไม่เข้าใจว่าไอ้คนพวกนั้นเขาจะขึ้นไปทำไมนะคือถ้าเป็นแอดจ่ายตังค์ให้เป็นแสนนี่ก็ไม่ขึ้นนะครับแต่ก็ไม่แน่ใจว่าแอดอาจจะกากก็ได้เอาเป็นว่าถ้าหากมีใครที่คิดไม่เหมือนแอดก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับว่าอยากจะขึ้นไปเยือน Everest กันไหมและเพราะเหตุผลอะไรนะครับผม แต่เอาเป็นว่าอีกหนึ่งปัจจัยที่ได้มีคนขึ้นไปแล้วต้องตายเนี่ยแอดก็เพิ่งรู้เหมือนกันครับก็คือการต่อคิวนั่นเองครับคือด้วยความที่ว่ายอดเขาของ Everest นะครับมันก็มีเพียงแค่ยอดเขาเดียวบนโลกใช่ไหมและไอ้บริเวณยอดเขามันก็นิดเดียวไงดังนั้นเวลาคนจะขึ้นไปเหยียบเนี่ยมันก็เหยียบได้ครั้งละไม่เกินสิบกว่าคนแล้วครับมันก็เลยต้องมีการต่อคิวกันครับที่ก็ยาวเหยียดกันเหมือนกับตอนเรารอเข้าคิวเครื่องเล่นสวนสนุกเลยนะคืออันนี้ถ้าใครอยากเห็นนะครับก็ลองไป search รูปดูกันได้ว่าแต่จะไป search ทำไมแอดก็แปะรูปมาให้ดูแล้วนี่ แต่ถ้าว่าไอการต่อคิวขึ้นเขาที่ว่านี้นะครับมันก็จะมีความโหดมากกว่าการต่อคิวขึ้นเครื่องเล่นมากครับเพราะนอกจากเวลาอันยาวนานที่เราจะต้องรอขึ้นคิวแล้วเนี่ยเราก็ยังต้องเผชิญกับเวลาชีวิตเรานะครับที่มันได้ถูกนับถอยหลังลงเรื่อยๆด้วยเพราะว่าไอ้ตรงโซนที่เขาเข้าคิวนะครับเขาจะเรียกว่า dead zone ครับคือถ้าใครอยู่นานเกินมากกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงล่ะก็อาจจะตายได้ก็ด้วยเหตุอย่างที่บอกนั่นแหละครับคือพอขึ้นไปสูงๆเนี่ยออกซิเจนมันก็จะมีน้อยนะครับและพอน้อยมากร่างกายสูดไม่ได้เสร็จก็เกิดอะไรล่ะก็ซีแหง่เลยนะครับนั่นแหละครับเขาก็ถึงได้เรียกชื่อโซนนี้ว่า dead zone หรือว่าโซนแห่งความตายนะครับที่พอตายเสร็จแล้วเนี่ยก็ไม่มีใครที่คิดจะกู้ร่างของเราลงมาด้วยนะ อย่างเช่นไอปี สองพันสิบเก้า ที่แอดได้บอกว่ามันมีคนขึ้นไปเยือนบนยอดเขานั้นยังพีคที่สุดนะครับก็ว่ากันว่าตอนนั้นเนี่ยมันมีคนตายอยู่เกลื่อนเพียบเลยจนกระทั่งมันมีคำแนะนำจากนักเดินทางบางคนในช่วงนั้นนะครับว่าอย่าให้ไปสนใจร่างของคนตายเหล่านั้นให้เราเดินเหยียบหรือไม่ก็ข้ามไปเลยครับหรือถ้าหากไปเจอคนที่ป่วยแบบใกล้ตายเนี่ยก็ไม่ต้องไปช่วยด้วยนะเพราะถ้าหากว่าช่วยนะครับเราก็อาจจะตายได้อย่างเช่นเรื่องที่เราฟังแล้วน่าหดหู่มากของชายผู้หนึ่งที่เขามีนามว่าลินคอล์นฮอลล์นะครับซึ่งว่ากันว่าในตอนที่เฮียแกได้ไปปีนเขานะครับอยู่ๆร่างกายของเฮียเนี่ยก็เกิดมีอาการสมองบวมกระทันหันครับเนื่องจากว่าร่างกายของเขาเนี่ยปรับตัวสู้ไม่ทันกับสภาพอากาศที่มันอยู่บนที่สูงมากนะครับเฮียลิงคอล์นผู้นั้นก็เลยได้ถูกเพื่อนๆกับคณะเดินทางเนี่ยทิ้งให้ตายอยู่บนนั้นเลยครับ หรืออีกเรื่องหนึ่งของศพชื่อดังที่มีฉายาว่า SleepingBeauty หรือว่าโฉมงามผู้หลับไหลนะครับซึ่งรายนี้เนี่ยเธอก็เป็นผู้หญิงอเมริกันคนแรกครับที่ได้ขึ้นไปพิชิตบนยอดเขา Everest โดยไม่ได้ใช้ถังออกซิเจนอะไรเลยนะครับแต่ทว่าเธอเนี่ยก็กลับไม่รอดกลับลงมาเพราะว่ากันว่าในระหว่างที่เธอได้เดินลงมานะครับเธอก็หมดสติไปครับ คือล้มตุ๊บอยู่ตรงนั้นแล้วก็ไม่มีใครที่เดินผ่านไปผ่านมาคิดจะช่วยเหลือเธอเลยนะครับ ก่อนที่ในเวลาต่อมาเมื่อเรื่องนี้ได้ไปถึงหูของคุณสามีนะครับสามีก็อยากจะขึ้นไปช่วยเธอเหมือนกันแต่ทว่าพอขึ้นไปปุ๊บสามีก็ดันลื่นพรวดตกเขาตายไปอีกตายคู่เลยซะงั้นครับ โดยสาเหตุที่ทำให้ศพรายนี้ได้มีชื่อว่าโฉมงามผู้หลับไหลนะครับก็เพราะว่าในตอนที่เธอได้ตายไปถึงตอนนี้เนี่ยร่างกายของเธอนะครับก็ยังดูงามกิ๊กเหมือนเดิมไม่ได้เน่าเปื่อยไปไหนเลยซึ่งก็ต้องบอกว่านี่มันคืออีกหนึ่งอย่างที่พิเศษของยอดเขาเอเวอเรสต์นี่นะครับเนื่องจากว่าอุณหภูมิบนนั้นน่ะมันจะหนาวแล้วก็เย็นมากคือถึงแม้ว่าจะให้เป็นหน้าร้อนยังไงก็ตามนะครับอุณหภูมิบนนั้นเนี่ยมันก็จะต่ำกว่าช่อง freeze ในตู้เย็นที่เราได้ใช้กันที่บ้านอีก ดังนั้นเองสภาพศพของร่างทุกร่างที่ได้ขึ้นไปเข้าเฝ้าพระอินทร์บนนั้นนะครับก็ว่ากันว่ามันจะมีสภาพแบบเหมือนกับตอนที่เพิ่งสีแหงไปนิดๆเท่านั้นเองอะแล้วบางร่างนี่ก็ไม่เน่าเปื่อยเลยเป็นเวลากว่าหลายสิบปีนะครับจนจะเรียกได้ว่าบางร่างนี้เป็นแลนด์มาร์คของที่นั่นไปแล้วอย่างเช่นศพปริศนาศพหนึ่งที่ว่ากันว่าทุกคนพอเดินขึ้นไปยัง Everest นะครับจะต้องผ่านเขาไปตลอดเลยราวกับว่าร่างร่างนั้นนะครับเป็นศาลเจ้าที่ศาลพระภูมิกันเลยทีเดียวคือศพที่นามว่า The Green Boot หรือว่าศพแห่งรองเท้าสีเขียวนะครับ ที่ก็ไม่มีใครรู้ตัวตนที่แท้จริงของชายคนนี้แน่นอนนะครับว่าเขาเป็นใครได้แต่มีการคาดการณ์ว่าเขาน่ะอาจจะเป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่อินเดียที่ได้หายตัวไปตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นะครับแล้วก็ไปนอนแช่แป้อยู่ตอนนั้นคู่กับรองเท้าบูทสีเขียวที่เขาใส่นั่นแหละซึ่งนั่นก็เป็นที่มาของชื่อแบบไม่ต้องสงสัยนะครับ ที่เมื่อหลังจากซึ่งเฮียแกได้ตายไปเนี่ยก็ไม่มีใครคิดจะนำศพของเฮียแกลงมาเลยนะครับทิ้งให้อยู่ตรงนั้นนั่นแหละ ที่อันนี้หลายๆคนก็คงจะสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่าอ้าวแล้วทำไมกันล่ะเขาถึงไม่มีใครนำเอาศพจากข้างบนนั้นลงมาเลยหรือว่าไอ้ครอบครัวต่างๆที่เป็นเจ้าของคนตายเนี่ยเขาไม่คิดจะนำศพญาติมาทำพิธีอะไรกันหน่อยเหรอก็มาถึงตอนนี้แหละครับซึ่งเราจะมาไขปัญหากันว่าทำไมศพต่างๆที่ได้ไปตายบนนั้นเนี่ยถึงไม่มีใครเอาลงมาครับเพราะว่าเอาจริงๆการทิ้งศพไว้บนยอดเขาแบบนี้เนี่ยตามความเชื่อของคนท้องถิ่นนะครับเขาก็บอกว่ามันเหมือนกับเป็นการดูถูกเทพเจ้าภูเขาอะไรของพวกเขาด้วยนะแต่ทว่าสาเหตุที่ศพส่วนใหญ่มักจะไม่ถูกกู้ลงมาก็เพราะว่าหนึ่งมันทำได้ยากมากครับคือจากที่เพื่อนๆได้ฟังแอดไปตอนแรกเนี่ยก็คงจะรับรู้ถึงความยากลำบากกับการได้ปีนขึ้นไปให้ถึงบนยอดเขานู่นแล้วเนอะว่ามันจะต้องทรหดขนาดไหนครับ คือแค่ตัวเองคนเดียวเนี่ยยังเอาแทบจะไม่รอดเลยแล้วลองคิดดูสิว่าเราจะต้องมาแบกซากศพของอีกคนหนึ่งที่ก็ไม่รู้ว่าน้ำหนักเยอะเท่าไหร่เนี่ยลงมาข้างล่างนะครับมันคงจะหอบตายก่อนที่จะลงมาถึงแล้วครับคืออันนี้เองถ้าใครเคยมีประสบการณ์ในการอุ้มมนุษย์มาบ้างอย่างอุ้มแฟนหรืออุ้มเพื่อนนะครับเราก็น่าจะรู้กันว่าร่างกายมนุษย์มันหนักขนาดไหนนะครับที่อันนั้นน่ะเดินแค่ไม่ถึง หนึ่งสอง เมตรเราก็หอบแทบตายแล้วแต่นี่คิดดูสิ ต้องอุ้มร่างคนที่หนักขนาดนั้นลงมาจากเขาเป็นระยะทางที่ไม่ต่ำกว่าครึ่งร้อยกิโลเมตรในสภาพที่เราก็ไม่สามารถหายใจได้เต็มปอดเหมือนที่ปกตินะครับและนี่ยังไม่รวมถึงไอ้เครื่องของที่เราต้องแบกขึ้นไปหรือว่าน้ำแข็งที่มันมาเกาะตามร่างคนตายเพื่อมันจะเพิ่มน้ำหนักให้อีกนะครับแถมไอ้ทางที่เดินลงมาเนี่ยก็ไม่ใช่ทางเรียบๆเป็นทางลาดชันด้วยนะครับคือลื่นฮะถ้าอุ้มพลาดไปนี่มีหวังลื่นพรวดแล้วก็ตายไปตามๆกันได้เลยนั่นแหละครับคนส่วนใหญ่เขาก็เลยไม่เสี่ยงที่จะอุ้มแล้วก็ปล่อยให้คนที่ตายน่ะได้ตายกลายเป็นผีเฝ้าภูเขาหิมะไปดีกว่าคืออันนี้เนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาก็จะไม่มีใครช่วยพยายามนำร่างอันไร้วิญญาณลงมาเลยนะแต่ถ้าว่าพวกที่พยายามส่วนใหญ่นะครับก็มักจะจบไม่สวยตลอดครับอย่างเช่นเคสของศพ SleepingBeauty ที่แอดได้กล่าวมาเนี่ยแหละที่นอกจากผัวของเขาซึ่งพยายามจะขึ้นไปช่วยแล้วก็ลื่นพรวดตายนะครับมันก็ยังมีอีกสองนักเดินทางนะที่พยายามจะนำร่างเธอลงมาครับแต่สุดท้ายแล้วก็จบลงที่เหมือนเดิมคือไอ้สองนักปีนเขาผู้นั้นน่ะก็ได้ไปสังเวยชีวิตตัวเองเพิ่มให้กับบนภูเขานี้อีกสองศพครับส่วนเหตุผลที่สองของการซึ่งเขาต้องทิ้งให้ซากศพมันถูกแช่แข็งอยู่บนภูเขาหิมะนะครับก็คือมันแพงฮะไม่ใช่อะไรเลยมันเกี่ยวกับเรื่องตังค์ล้วนๆครับ คือจริงๆแล้วไอ้การเก็บศพลงมาจากยอดเขาเอเวอเรสต์จากที่แอดได้ไป search หามานะแอดก็ไปพบมาสองวิธีหลักๆฮะก็คือหนึ่งพวกเขาเนี่ยก็จะไปจ้างทีมงานท้องถิ่นสัก สองสาม คนน่ะให้ขึ้นไปกู้ร่างนั้นลงมาซึ่งสาเหตุที่เขาต้องไปจ้างทีมงานท้องถิ่นก็เพราะว่าบุคคลท้องถิ่นนะครับก็จะเป็นบุคคลที่อาศัยแล้วก็เติบโตมาในสภาพอากาศที่มีความกดอากาศต่ำแล้วก็มีออกซิเจนอยู่น้อยๆแบบนั้นเป็นทุนเดิมอยู่แล้วไงมันก็เลยได้ทำให้ร่างกายของพวกเขานะครับไม่เหนื่อยง่ายหรือว่าหายใจได้ไม่เต็มปอดเหมือนกับพวกเราที่มันอยู่ข้างล่างภูเขากันที่เมื่อจ้างคนท้องถิ่นเสร็จแล้วเนี่ยพวกคนกลุ่มนั้นนะครับเขาก็จะขึ้นไปนำร่างของผู้วายชนน่ะใส่เลื่อนหิมะครับหลังจากนั้นก็จะผูกเลื่อนหิมะเข้ากับเชือกสามมุมแล้วก็ค่อยๆกระเตงลากจูงลงมาซึ่งไอการลากจูงลงมานี่มันก็ไม่ใช่ทำง่ายๆนะเพราะมันก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ดีที่ว่าชาวเผ่าท้องถิ่นนะครับก็จะลื่นลงมาตายเช่นกันส่วนวิธีที่สองที่อาจจะมีคนตายน้อยกว่าก็คือการใช้เฮลิคอปเตอร์ขึ้นไปกู้ซากศพเหมือนกับที่เราได้เห็นตามในหนังหรือในเกมนี่แหละที่เอาจริงๆวิธีนี้มันก็ไม่ได้ง่ายดังที่เราเห็นในหนังหรอกนะครับเพราะหนึ่งสภาพภูมิอากาศบนภูเขานั้นนะก็ว่ามันจะบ้าๆบวมๆมากครับที่อยู่ๆเดี๋ยวก็ลมแรงอยู่ๆเดี๋ยวก็มีพายุหิมะขนาดหนักคือขนาดนักบินกู้ภัยที่มีชั่วโมงบินเยอะๆมานี่นะเขายังบอกเลยว่าไอการบินขึ้นไปกู้ภัยบนภูเขาเอเวอเรสต์เนี่ยมันก็เหมือนกับการเอาชีวิตของเขานะครับขึ้นไปเสี่ยงในทุกคราเลยแล้วนี่ยังไม่รวมถึงเรื่องที่พอไปถึงพิกัดแล้วหาศพไม่เจอหรือว่าศพถูกเคลื่อนย้ายอีกนะครับเพราะรู้กันหรือเปล่าครับว่าไอ้พายุหิมะบนนั้นเนี่ยมันจะรุนแรงมากเลยเวลาเกิดขึ้นคือรุนแรงขนาดที่สามารถพัดศพคนคนหนึ่งที่หนักๆเนี่ยให้ปลิวไปได้ราวกับใบไม้เลยทีเดียวนะครับนั่นแหละครับมันก็เลยได้ทำให้ค่าใช้จ่ายในการจะขึ้นไปกู้ซากศพมาแต่ละทีเนี่ยมันจะแพงมากคือเฉลี่ยอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น ดอลลาร์หรือถ้าตีเป็นเงินไทยตัวเลขกลมๆก็น่าจะสักประมาณสองล้านสี่แสนบาทไทยเลยนะครับ นั่นเองแหละครับ ก็เลยได้ทำให้ทุกวันนี้เวลาจะมีนักท่องเที่ยวคนไหนขึ้นไปปีนบนยอดเขาเอเวอเรสต์นะไอ้บริษัทที่พาขึ้นไปปีนเขาส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีสัญญาให้เซ็นด้วยว่า พวกเขาเนี่ยจะสามารถเลือกจ่ายเงินได้แบบสองแพ็กเกจครับคือจ่ายเงินแพ็กเกจแบบถูกหน่อยก็คือตายแล้วเนี่ยก็ให้ทิ้งศพไว้อยู่ตรงภูเขานั่นเลย หรือว่าถ้าหากเขาตายแล้วจะให้มีใครขึ้นไปช่วยกู้เนี่ยก็ต้องจ่ายแพ็กเกจที่เป็นราคาแพงขึ้นหน่อยครับซึ่งไอ้ส่วนใหญ่ก็จะเลือกข้อแรกได้แหละครับเพราะว่าข้อที่สองเอาจริงๆราคามันก็แพงมากครับ คือแพงขนาดที่ว่ามรดกที่เขาจะทิ้งเอาไว้ให้ลูกให้หลานนะครับมันจะราคาไม่ถึงนั้นเลยด้วยซ้ำซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี่แหละครับก็เลยได้อธิบายว่าทำไมปัจจุบันนี้นะครับมันถึงได้มีซากศพที่กองเกลื่อนอยู่บนยอดเขาเอเวอเรสต์มากมายซะขนาดนี้นะครับผมที่ถ้าหากใครมีเรื่องราวอะไรน่าสนใจอยากให้แอดมาเล่าอีกแล้วก็สามารถคอมเมนต์มาได้พร้อมกับอย่าลืมติด แฮชแท็ก FNDiary เล่าเรื่องด้วยเด้อสำหรับวันนี้นะครับแอดก็ต้องขอตัวลาไปเช่นเคยนะครับบ๊ายบาย